หากจะพูดถึงหนังที่ว่าด้วยเรื่องทฤษฎีย้อนเวลานั้นในะปัจจุบันนี้ก็มีอยู่มากมายหลายเรื่องเลยครับโดยแต่ละเรื่องนั้นก็มีความแตกต่างและพอดเรื่องที่หลากหลายและส่วนใหญ่หนังที่ว่าด้วยทฤษฎีการย้อนเวลาก็มักจะมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามและสนุกสนานอยู่เสมอเป็นอีกหนึ่งแนวภาพยนตร์ครับที่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัยและมีหลากหลายแนวให้เราได้เลือกชมไม่ว่าจะเป็นหนังรักย้อนเวลาหนังแอคชั่นไซไฟ้าย้อนเวลาหรือแม้แต่หนังแนวซูเปอร ่ Hero, ก็มีการย้อนเวลาให้เราได้ชมกันอยู่หลายเรื่องเมเจอร์ท็อปชาร์ตในคลิปนี้ครับเราเลยอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับ10ภาพยนตร์ที่เป็นที่สุดของหนังย้อนเวลาดำเนินรายการโดยผมจูเนียร์มายและหนังทั้ง1ิเรื่องในชาร์ตนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ and save me how are you doing this and up he saved the butterfly effect เป็นภาพยนตร์ที่นำเอาทฤษฎีบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกและการย้อนเวลามาเป็นแกนหลักของเรื่องครับโดยเราจะสามารถสัมผัสได้ถึงความแน่นอนของข้อมูลที่ตัวหนังใส่เข้ามาทำให้ทฤษฎีต่างๆดูมีเหตุมีผลและน่าเหลือเชื่อกับเรื่องราวของอ e ีแวนเด็กหนุ่มที่โตขึ้นมาด้วยโรคสูญเสียความทรงจำเขามักจะสูญเสียความทรงจำเป็นระยะเวลาสั้นๆหลายปีต่อมาอีแวนก็เริ่มค้นพบความจริงบางอย่างว่าการที่เขาได้อ่านไดอารี่ของเขา และนึกย้อนไปถึงความทรงจํานั้นๆมันสามารถทําให้เขาย้อนเวลากลับไปอยู่ณเวลานั้นได้อีกครั้งเพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆต,ตัวหนังทําได้ซับซ้อนและน่าติดตามมากๆครับทําให้เราลุ้นและเอาใจช่วยพระเอกได้ตลอดเวลาและสุดท้ายในที่สุดเขาก็สามารถช่วยทุกคนได้แต่ทว่าตัวเองกลับต้องกลายเป็นคนที่เจอกับเรื่องราวอันเลวร้าย ภาพยนต์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี2004ทําคะแนนไปสูงถึง7.6เต็ม10แต่ทว่าไม่ค่อยถูกตาต้องใจเรานักวิจารณ์สักเท่าไหร่33%ครับแต่กับคนดูทั่วไปกับชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆโดยได้คำชมไปถึง81%และยังมีภาค2และภาค3ออกมาจนเป็นตรายภาคของหนังชุดนี้เลยครับ I Privat I had oh, <what> don't know อันดับที่9ก้ามิดไน in อินปาีส มาต่อกันกันกบหนังรักข้ามเวลาเรื่องนี้กันครับเป็นเรื่องราวของกิลหนุ่มนักเขียนอเมริกันผู้ที่เข้าใจและหลงรักศิลปะถึงแก่นแท้เขากําลังจะแต่งงานกับหญิงสาวผู้ร่าเริงและชื่นชอบการเข้าสังคมเป็นชีวิตจิตใจแต่กลับไม่เข้าใจศิลปะแม้แต่น้อยดูเหมือนว่าทั้งสองจะเข้ากันไม่ได้สักเท่าไหร่แล้ววันหนึ่งกิลก็ได้บินไปที่ปารีสครอบครัวของฝ่ายหญิงและที่นี่เองครับทําให้เกิดเรื่องราวมหัศจรรย์ขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของกิลในค่ำคืนนั้นเพราะเขา ได้พบกับรถโบราณคันหนึ่งที่มีความสามารถพาเขาเดินทางย้อนเวลาไปในอดีตยุคที่อบอวนไปด้วยศิลปะขนาดแท้และที่สําคัญเขาได้เจอหญิงสาวในยุคนั้นที่หลงรักงานศิลปะเช่นเดียวกับตัวเขาด้วยและนี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นรักครั้งใหม่ของเขานั่นเองภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเขาฉายในปี2011ทําคะแนนไปสูงถึง7.7เต็ม10และถูกอกถูกใจใหเหล่านักวิจารณ์มากๆ93%พร้อมกับคนดูก็เช่นกัน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับอันดับที่แปด About time เป็นนังรักข้ามเวลาอีกเรื่องครับที่มีพอดง่ายๆคือการที่ชายคนหนึ่งสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้เพื่อทําให้หญิงสาวที่เขาหลงรักมารักกับเขานั่นเองซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ดําเนินเรื่องโดยตัวเอกอย่างทิมชายหนุ่มที่ตระกูลของเขามีความสามารถในการเดินทางย้อนเวลาแล้วเขาก็ได้พบกับสาวสวยที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองอย่างแมรี่ทิมได้ตกหลุมรักแมรี่เข้าเต็มเป่าแต่เขาก็พลาดรักเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของ ความรักทีมจึงตัดสินใจใช้ความสามารถพิเศษที่เขามีย้อนเวลากลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดในการจีบเธอคนนี้จนในท้ายที่สุดครับทั้งคู่ก็ได้รักกันเป็นภาพยนตร์คอมดีเกี่ยวกับความรักและการเดินทางย้อนเวลาที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยครับและทําคะแนนไปสูงถึง7.8เต็ม10ได้รับคําชมจากนักวิจารณ์68%และผู้ชมอีก81%ครับ อันดับที่ 7. X-Men Day of Future Past มาต่อกันกับภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ใช้พอรเรื่องการย้อนเวลาเป็นการดำเนินเรื่องของจัก,กรวาลหนัง X-Men นั่นเองครับกับเรื่องราวของโวกปัจจุบันที่มนุษย์กายพันธุ์คือความหวาดกลัวของมนุษยชาติทำให้ถูกตามล่าและจับกลุ่ม โดยกองกําลังหุ่นยักษ์เซนติเนลที่ไร้ความปานีฆ่าได้ก็ฆ่าเลยทําให้ความหวังเดียวของเรามนุษย์กายพันธ์คือการส่งวูวบรินย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ในอนาคตที่พวกเขาอยู่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเขา้าฉายในปี2014ทําคะแนนไปสูงถึง7.9เต็ม10พร้อมทั้งคําชมจากเหล่านักวิจารณ์90%และฝั่งคนดูก็ต่างชื่นชอบหนังเรื่องนี้เช่นกัน91%ครับ อันดับที่ 6. ดอนนี่ดาโกเป็นภาพยนตร์ในตำนานที่ว่ากันว่าเข้าใจยากมากๆครับต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อธิบายไทม์ทาวเวลได้เกลียนสุดๆกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าดอนนี่ดาโกที่รับบทโดยเจคกิรันฮาวหรือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในบทมิสเตริโอในสไปเดอร์แมนฟา r ์ฟอร์มโฮมนั่นเองครับโดยในหนังเรื่องนี้ดอนนี่ป่วยอาการทางจิตมาคิดไปเองคนเดียวจนในวันหนึ่งเด็กหนุ่มได้เจอกับเพื่อนในจินตนาการ เป็นกระต่ายยักษ์นามว่าแฟรงค์เจ้ากระต่ายได้บอกว่ามีเวลาเหลืออีกประมาณ1เดือนก่อนที่โลกจะแตก ถ้าเกิดว่าใครได้ดูหนังเรื่องนี้จะรู้ได้ทันทีว่าเรื่องย่อของหนังนั้นมันไม่ค่อยสอดคล้องกับตัวหนังจริงๆเลยครับแต่ทว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังเป็นหนังย้อนเวลาอีกเรื่องที่สามารถอธิบายไทม์ทาวเวลได้แบบเห็นภาพสุดๆไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีรูนนอนข้ามมิติเป็นต้นและภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี2001ทําคะแนนไปสูงถึง8เต็ม10โดยได้รับคําชมจากเรานักวิจารณ์86%พร้อมกับคนดูทั่วไป80%ครับ อันดับที่ 5. ้าทเวลมังกีสเป็นภาพยนตร์ที่มีแนวคิดและความก้าวหน้าในเรื่องของการย้อนเวลาจนหน้าเหลือเชื่อหนังเรื่องนี้เข้าฉายในปี1995ครับกับเรื่องราวไวรัสทำลายล้างโลกทำให้เหล่ามนุษย์ไม่สามารถอยู่บนพื้นดินได้อีกต่อไปมนุษย์ที่เหลือน้อยเพียงแค่1%ปอร์ตต้องอพยพม,มาอาศัยอยู่ในเมืองใต้ดินและเหล่านักวิทยาศาสตร์จากโลกอนาคตจึงจำเป็นต้องส่งคนย้อนเวลากลับมาเพื่อหาวิธีหยุดยั้งการแพร่ไวรัสที่จะเกิดขึ้นในครั้งนั้น เป็นหนังย้อนเวลาที่น่าทึ่งอีกเรื่องหนึ่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงของแบทพีทที่เล่นเป็นคนเสียสติไม่เต็มบาทได้เป็นอย่างดีพอตัวเรื่องเองก็สนุกสนานไม่ใช่น้อยมีการหักม,มุมในช่วงไทยๆและยังมีการจบแบบปลายเปิดเอาไวใ้ให้เราจินตนาการกันต่อไปอีกด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำคะแนนไปสูงถึง8เต็ม10ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์89%และผู้ชมทั่วไปอีก88%เลยครับเป็นหนังที่ใช้ชื่อเรื่องว่าลิงทั้ง12ตัวแต่ในเรื่องเองผมไม่เห็นลิง ต่ตัวเดัเบ,ดบที่สี่เดอะเทอร์มิน i เตอร์อีกหนึ่งแฟนชายหนังย้อนเวลาที่ไม่มีใครไม่รู้จักกับเ e อร์มิน o เตอร์หรือที่รู้กันในชื่อหนังคนเหล็กนั่นเองเรื่องนี้เป็นภาคแรกจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในอนาคตปี2029 สงครามระหว่างมนุษย์และ AI ทรงปัญญาที่มีนามว่า SkyNet ได้ส่งหุ่นยนต์สังหารรุ่น T800 ย้อนเวลากลับมายังอดีตเพื่อมาสังหารซาร่าคอนเนอร์ผู้เป็นแม่ของจอห์นคอนเนอร์บุคคลสําคัญที่เป็นผู้นําในการกรอบกู้โลกในอนาคตในขณะที่โลกอนาคตเองจอห์นคอนเนอร์ก็ได้ส่งนายทหารอย่างไคลลิสกลับไปยังอดีตเช่นกันเพื่อปกป้องซาร่าแม่ของจอห์นคอนเนอร์นั่นเองแต่ทว่าใครจะรู้ว่าคนที่จอห์นส่งมานั้นเป็นพ่อของเขานั่นเอง ภาพยนต์เรื่องนี้ครับเข้าใช้ในปี1984ได้คะแนนไปสูงถึง8เต็ม10และต่างเป็นที่ชื่นชอบของเรานักวิจารณ์เพราะได้คำชมไปถึง100%เต็มพร้อมกับคนดูทั่วไปก็ไม่น้อยเช่นกัน89%ครับอันดับที่3 Avengers Endgame คงไม่มีใครไม่รู้จักหนังเรื่องนี้เพราะมันคือบทสรุปของ Infinity Saga ของจัก,กรวาลหนัง Marvel Cinematic Universe เป็นหนังซ u เปอร์ฮีโร่บล็อกบัสเตอร์ที่คืนแทนหนังทำเงินอันดับหนึ่งของโลกกับเรื่องราวของเราซูเปอร์ฮีโร่ที่พายแพ้ให้กับตัวร้ายอย่างธานอสพวกเขาจึงทำการย้อนเวลาไปเอา Infinity Stone กลับคืนมายังช่วงเวลาปัจจุบันเพื่อที่จะดีดนิ้วนำสิ่งมีชีวิตครึ่งจัก,กรวาลกลับคืนมาหลังจากที่ธานอสตัวร้ายของเรื่องได้ดีดนิ้ว ลายหายไปในภาคก่อนหน้านี้และทฤษฎีย้อนเวลาของหนังเรื่องนี้เป็นการย้อนเวลาเหมือนไปในอีกไทม์ไลน์หนึ่งสามารถเจอตัวเองในอดีตได้และสามารถฆ่าตัวเองในอดีตก็ได้แบบที่ไม่ส่งผลกระทบใดๆกับตัวเองในปัจจุบันและภาพะยนตร์เรื่องนี้ครับเขา้าฉายในปี2019ทำคะแนนไปสูงถึง8.3เต็ม10ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์94%พร้อมกับคนดู90%ครับ you the legal guardian of John Connor. <laughs> Terminator True j u ูจัสเมเเป็นการกลับมาอีกครั้งของหุ่นที0 0ที่รับบทโดยอาโนสวาสเนเกอร์หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกนั้นซาร่าคอนเนอร์ผ่านชีวิตที่ยากลำบากเธอยังถูกหลอกหลอนด้วยภาพหุ่นยนต์ที่ตามล่าเธอทำให้ซาร่าต้องฝึกฝนการต่อสู้และฝึกให้ลูกชายของเขาเตรียมพร้อมตลอดเวลาและสกายเน็ตที่ยังไม่หยุดตามล่าพวกมันก็ได้ส่งหุ่นรุ่นใหม่ย้อนเวลากลับมาโดยมีโค้ดเนมว่าทีหน ซึ่งล้อมเหลวเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นอะไรก็ได้ในขณะที่กลุ่มผู้รอดชีวิตจากอนาคตก็ได้ส่งหุ่นที่800ที่ถูกตั้งโปรแกรมใหม่ให้มาคุ้มครองจอและสาลาเป็นหนังในตำนานที่ดูเมื่อไรก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับและถือว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดของแฟนชายหนังชุดเทอร์มิน o เตอร์เลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี1991ทำคะแนนไปสูงถึง8.5เต็ม10ได้รับคําชมจากเรานักวิจารณ์93%และคนดูทั่วไป94%เลยครับ Right, Doc, are you telling me that you built a time machine? อันดับที่1 Back to the Future หากจะพูดถึงหนังย้อนเวลาภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในลิสต์ต้นๆเลยล่ะครับและนับเป็นหนังเรื่องแรกที่พูดถึงการย้อนเวลาแบบจริงๆจังๆแถมทําออกมาได้สนุกและตื่นเต้นมากๆสําหรับยุคนั้นเลยครับกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่ามาร์ตีเด็กมัธยมปลายที่มีเพื่อนเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่มีชื่อว่าดเร์เอเมดบราวน์วันหนึ่งดร์เอเมดได้สร้างทาง์แมชชีนขึ้นมาได้สําเร็จครับโดยเป็นรถเดอร์ ทำให้มาตี้ได้ย้อนเวลากลับไปปี1955ซึ่งในตอนนั้นพ่อแม่ของเขายังเป็นเด็กวัยรุ่นกันทางคู่ส่วนมาตี้ที่ย้อนเวลากลับไปกอดันไปขัดขวางการเจอกันของพ่อแม่ตัวเองแบบที่ไม่ได้ตั้งใจทําให้เกิดเป็นเรื่องราวสุดอนลละเวงขึ้นมาหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ใช้แนวคิดการย้อนเวลาที่พูดง่ายๆว่าถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงอดีตมันจะส่งผลต่ออนาคตในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมานั่นเอง และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี1985ทําคะแนนไปสูงถึง8.5เต็ม10ได้รับคําวิจารณ์จากเรานักวิจารณ์96%พร้อมกับคนดูทั่วไปที่ต่างชอบภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน94%ครับจากกระแสความนิยมของนางเรื่องนี้จนกลายเป็น pop c u เจ u r e ในยุคนั้นทําให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาคที่2ที่3ออกมาจนเป็นตราภาค back to the future ที่ได้รับคะแนนและคําชมไปไม่น้อยเช่นกันครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีหนังย้อยเวลาดีๆสนุกๆอีกหลายเรื่องอย่เราไม่ได้นําเสนอมาในคลิปนี้และหนังบางเรื่องก็ใช้การย้อยเวลาเข้ามาเสริมเป็นพอดรองทําให้ตัวหนังมีความแตกต่างออกไปและในบ้านเราเองครับหนังแนวนี้ก็มีให้เราชมกันอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือละครอย่างบุกเพสันนิวาสก็ใช้พอรย้อนเวลานางเอกของเรื่องกลับไปเป็นคนหลงยุคและล่าสุดกับภาพยนตร์เฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพอ่อ ผลงานจากทีมสร้างบุเคเพสสนนิวาตกับเรื่องราวของก๊อตที่ประสบอุบัติเหตุในระหว่างความเป็นความตายนั้นก็ได้พาเขาย้อนอดีตกลับไปในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเกิด1ปีแล้วได้พบเจอกับเฟรมผู้เป็นพ่อของเขานั่นเองแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นรับชมกันได้แล้วครับี่เมจเจอร์ซีนเพจผูกโรงภาพยนตร์และก่อนจะจากกันไปครับถาเพื่อนๆกันหน่อยครับว่าชอบภาพยนตร์ย้อนเวลาเรื่องไหนกันบ้างและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมเจอร์กรุ๊ปเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลายสำหรับเมเจอร์ท็อปชาร์ตและผมจูนเนอร์มาในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ